สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เกษตรทฤษฎีใหม่พาพี่น้องมา แนะนำการวิธีการปลูกทุเรียน ตัวนี้เป็นทุเรียนดินลูกรังนะพี่น้อง ดินลูกรังตัวนี้ปลูกมานี่6-7 เดือนเลยพี่น้องกำลังเอาแสลมออกได้เดือนหนึ่งนี่ครับ คุ้มมาเลยครับ นี่ก็คุ้มแสลมครับตัวนี้เป็นดินลูกรัง นี่ยอดนี่กำลังเดินนี่รอบที่2นะครับรอบที่2หรือที่3รอบที่2ครับ บ่ได้เดินไล่รอบเลยครับยอด นี่ละ พี่น้อง ที่ ป้องกันแมลง กะสีตอนนี้ครับ มันที่มีบินอยู่แล้วครับ พวกดูดน้ำเลี้ยงพวกเพียไก่แก่เพียหยังนี่นะครับที่ดูดน้ำเลี้ยงดูดตอนนี้สีตอนนี้ครับพ่นตอนนี้ครับพ่นยา ผงยายังก็ได้ครับพวกเพียไฟ เพียจักจั่นนี่แหละพี่น้อง ให้พ่นตอนนี้แหละพ่นตอนด้วยรูปดาบนี่แหละพี่น้อง จะให้ใบบาน ใบบานนี่ กินบิดไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรูปยากับสิลงให้เบิ้งถ่ายๆพี่น้องมึงอีดอกเดี๋ยวพี่น้อง ซื้อหาซื้อแล้วนะรูปยาสิเพียไฟ ไล่แดงเพียจักจั่น นี่ตัวนี้อยู่ประมาณสิเข้า7 เดือนเลยพี่น้อง ทุเรียนอยู่นี่เป็นดินลูกรังพี่น้องนี่เบิ้งเอา ครับ ดินลูกรังครับดินลูกรังดินเอามาถมที่หลังบ้านครับ นี่ปลูกใกล้กันครับต้น ตัว ใหม่นี่บ่มีหยังนะครับว่างกันไก่เคลียครับ บ่ให้ ว่างบ่ให้ไก่เขาไปเคลียครับ เพราะอยู่นี่ไก่หลายครับ บ่แม่นไปคุ้มเลยครับตัวนี้ก็ว่างโล่งๆไว้ อย่าให้อากาศเขาได้ ปลูกทุเรียนนี่พวกนี้ปลูกอยู่หลังบ้านเนาะครับที่มัน ที่ ว่างๆกับปลูกครับ เป็นดินลูกรังครับ ดินลูกรังกับปลูกได้ครับ แต่ว่าให้ดีให้มุงแสลมได้พาพี่น้องเบิ่งต้นปลูกเดือนหนึ่งตัวนี้มุงแสลมครับ ตัวนี้ปลูกอยู่ ถมทีลงไปอันนั้นครับมันจะเป็น ชุดๆค่อยๆครับ มันจะเป็นสั้นๆทีสั้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ปลูกเดือนหนึ่งครับนี่กำลังเดินกำลังหยอดเดินครับ ตัวนี้เอามาแต่ ทุเรียนต้นเนี่ยเอามาแต่สวนพ่อน้องออมครับนี่ต้น150ครับนี่ ต้นไม่ใหญ่นะครับประมาณ80 เส้นหรือ นี่ครับนี่นินยอดเดินแล้วครับนี่ยอดเดินนะครับรอบเดือนหนึ่ง สวนพ่อน้องออม นนซักทองครับ ที่ลงคลิปให้พี่น้องเมืองน่ะเพิ่นขาย เพาะซ้ำทุเรียนขายเพิ่นเอากิ่งพันธุ์มาขายครับสวนพ่อน้องออมบ้านโนนสักทอง กิ่งพันธุ์เป็นงามครับ นี่ตัวนี้ ปลูกเดือนหนึ่งนี่ครับนี่ก็มุ่งแสลมเลยครับ นี่มุ่งแสลมให้มุ่งแบบนี้ครับ มุ่งสี่เสา สี่เสาแล้วก็มุ่ง ช่วงเที่ยง บ่แม่นมุ่งช่วงบ่าย3 โมงแลง4 3 4 โมงเช้าช่วงเช้านี่ ให้มันถึกแดดครับทุเรียนต้องการแดดเด้ครับยามมื้อเช้า นี่ครับช่วงเช้ามันสิถึกแดดแดดส่องครับนี่ มุ่งให้มันช่วง เที่ยงครับตัวนี้ ปุ๋ยจะใส่เด็ดขาดเลยครับตัวนี้ใส่เป็นทางใบก่อนใบก่อนครับครับดูแลยอดให้ได้ นี่บ่ได้ใส่หยังครับ ดูแลยอดให้ได้มุ่งแสลมนี่นะครับ ยอดเดินตัวนี้เป็นดิน ลูกรังครับ ลูกรังถมที่นี่นะครับถมที่ที่ หลังบ้านมาเนี่ยครับมัน ต่ำแห้งครับหม่องนี้เป็นทงหน้าเก่าครับ เอามาถม สูงครับอยู่นี่สูงประมาณ2 เมตรครับจากถนนหลังบ้าน2 เมตรเกือบ3 เมตรครับนี่หม่องนี้มัน เป็นสั้นๆลงมากับปลูก ร่องเบิงครับ เพราะว่ามันทีบ่เสมอในหม่องนี้ครับปลูกแบบ เพิ่นปลูกทั้งเหนือทั้งใต้นะครับร่องเบิง ดินมันสิ slope ลงมาสั้นๆลงมาปลูกเบิงครับ ว่ามันจะเป็นจังไดครับ ว่าแต่ความชุ่มไหนตัวนี้หดคู่มือครับ ดินลงล่างหดคู่มือ บ่หดบ่ได้ครับมันแห้งแห้งครับ ตัวนี้ก็ใส่สแลมพรางแสงซอยมันครับตัวนี้ปลูกได้ต้องเดือนหนึ่งครับทุเรียนนี่ เดือนหนึ่งครับ ตัวประกับมุ่งสแลมนี่ครับนี่ยอดมันก็เดือนหนึ่งนี่ ถ้า กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ ตัวนี้แกะออกมาหากมันรากมันสีขาวครับ ขาว หากบ่คดได้ครับทุเรียนต้นหน่อย ดีหม่องเดียวผมมัก หากบ่คดครับถ้าทุเรียน200-300นี่ ต้องเบิ่งระบบหากดีๆครับ ถ้าพี่น้องสิปลูก ถ้าแกะถุงออกมานะหากคดต้องตัดถิ่มครับตัดหากคดออก เหยียดหากออกเวลาปลูกครับก็พี่น้องก็สิเคยเบิ่งอยู่ดอกคลิปสวนพอชั่นนะครับ ตัดหากถิ่ม เพิ่นก็ปลูกแค่200กว่าต้นครับตัด ต้นนั้นมันเพิ่นซ้ำให้โดนมันใหญ่ นี่คือระบบหากของการปลูกทุเรียน ถ้าหากคดให้ตัดเลยครับ แยกมาเห็นอยู่ดอกครับหากคดถ้าหากบ่คดก็เหยียดออก เหยียดออกแล้วก็ปลูกลง นี่คือเทคนิคการปลูกทุเรียนใหม่ครับอยากให้มุ่งแสลมนะพี่น้องห้ามปลูกบ่หลายขอให้มุ่งแสลมครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นนี้2 ปีกว่าพี่น้อง ดินหินกันนะครับ ข้างกันนี่นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ดินหินครับ ตัวนี้2 ปีกว่าครับ ตัวนี้กำลังฟื้นครับ อาการแพ้ปุ๋ย ตัวนั้นใส่ปุ๋ยไป ย่ายหดบ่เปียกแห้งครับแพ้ปุ๋ยใบโลนเบิดครับนี่กำลังฟื้นนะครับ กำลังฟื้น กำลังฟื้น ตอนนั้นใบโลนเบิดเลยครับเหลือแต่ต้นกากๆนี่กำลังฟื้นกำลังออกใบใหม่ครับฉีดฮอร์โมน ใส่ฮอร์โมนกอแก้วนี่แหละครับเบิ่งใบมันครับเป็นดิน ลูกรังจริงครับนี่ใบมันออกมามันสีใหญ่ ถ้าใบใหญ่แบบนี้แสดงว่า สมบูรณ์ครับ ออกมาจะให้ใบแหลมครับให้ใบใหญ่ๆอ่อนตัวนี่ครับ ปุ๋ยก็ใส่อัน สูตรเสมอแหละครับตัวนี้มันอายุหลายละ2 ปีละ สูตรเสมอ16 16 16ครับ อินทรีย์กะ ตอนนี้ก็ใส่อยู่ปางกูครับ เป็นอินทรีย์อัดเม็ดครับ อินทรีย์อัดเม็ดปางกูของ ศรีสะเกษใส่อยู่ครับตอนนี้ครับ เป็นพี่น้องว่าอยากหูซื้อมัน บางทีแถวนั้นบ่มีอาจสิเป็นอินทรีย์ยี่ห้ออื่นก็ใส่ได้ครับเป็นอินทรีย์อัดเม็ดครับ อินทรีย์อัดเม็ด อยู่นี่ใส่ปุ๋ยคอกน้ำครับ ปุ๋ยขี้วัว ต้นนี้ก็ใส่ครับ2 ต้นนี่ใส่นะต้นนั้น ปีกว่าครับนี่ ใส่อยู่ครับ ใส่ปุ๋ยขี้ปุ๋ยคอกก็ใส่ครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยแห้งนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ต้องเอามาใส่สอบไว้ตากแดดไว้โดนเติบอยู่ครับ2-3 เดือนยังมาใส่ครับเพราะมันเป็นปุ๋ยสด เราก็ใส่ อินทรีย์แน่ ถ้าว่าทุเรียนมัน2 ปีขึ้นไป อินทรีย์แน่เคมีแน่สลับกันครับเดือนละครั้ง บ่ต้องใส่หลายครับใส่หน่อยใส่ดูเอา เพราะแม่นว่าทุเรียนเราบ่อยากให้มันงามเร็วไปใส่หลาย ตั้งแต่แพ้ปุ๋ยก็ตายเลยครับใบแห้งใบไหม้ครับความชุ่มบ่ได้ มีสิทธิ์ ตายได้ครับทุเรียน ส่วนมากสิ ลูกค้าเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งก็ หลายแต่ลางเที่ยก็แพ้ปุ๋ยนะครับ สำหรับทุเรียนนั่น บ่ทันถึง 7-8 เดือนนี่จะ ใส่เป็นอินทรีย์ไปก่อนครับก็อยากให้ใส่เคมีเลยแหละพี่น้อง ใส่เป็นอินทรีย์ ถ้าใหญ่แบบนี้ได้ก็จังสลับกันใส่หน่อยใส่ดูเอา นี่ครับ ถ้าใบมันเดินดีตัวนี้ใส่ฮอร์โมนกอแก้วฉีดทุกอาทิตย์ครับนี่เบิ่งใบมัน ถ้ามัน สมบูรณ์ถ้ายอดงามเดินดีใบมันสิใหญ่ออกมาแบบนี้ครับเขียว ครับ บานมันแตกยอดนี่ก็ พ่นกันแมลงครับถ้ามันออกมาอีกรอบรุ่นก็พ่นกันแมลงครับ นี่ละ เทคนิคการสิพ่นกันแมลงสำหรับทุเรียนมือใหม่นะพี่น้อง ลงหลายๆคลิปอยู่ดอกพี่น้องนี่ให้พ่นตอนนี้พี่น้อง นี่ยังมีตัวบินเลยนะครับ เขาไปสั่นบางต้น มันติดตัวหน่อยให้นะครับบินออกมาขาวๆนี่ครับ เห็นบินเลยครับ ใส่ยาผงยาอ่อนครับบ่ต้องใส่ยานะฉีดยามมื้อแลงก็ได้ครับ แต่ว่า พวกฮอร์โมนนี่ฉีดยามมื้อเช้าครับ ยาผงนี่ฉีดมื้อแลงมันสิดูดน้ำเลี้ยงครับ มันสิเข้าไป ดูดอยู่ในนี่นะครับนี่ยอดมันนี่แหละมันเทียเนี่ยตาเปล่าจะบ่เห็นเลยครับพี่น้อง อยากให้พี่น้อง ดูแลยอดให้ได้ทุเรียนบางที เอาฮอร์โมนคอเกี่ยวไปเพิ่นว่าฉีดใบโลนใบพันบ่แม่นครับ ใบพันนั่น เพีย จักจั่น แมงมีขาวเพียไก่แก่ดูดน้ำเลี้ยงครับโตมันสิมี 3-4 โตนี่แหละครับดูดน้ำเลี้ยง ถ้าไล่แดงก็สิถ้าไล่แดงนี่สิ ดูดน้ำเลี้ยงใบแก่ครับใบขาวมูลเลยครับถ้าไล่แดง ต้อง ไล่แดงนี่ส่วนมากนี่ สวนสิติดปลายยางครับ อาการอยากหนักแน่ครับ สวนสิติดปลายยางส่วนใบยางแตกใบอ่อน ส่วนใบยางโลน ถ้าสวนติดใบยางนี่ระวังครับมันสิลุ่มเลยแหละครับพวกไล่แดง ลงมา ดูดน้ำเลี้ยงใบทุเรียนนี่ใบสีขาวเลยครับใบแก่ๆนะครับใบขาวคือการดูดน้ำเลี้ยงของไร่แดงครับ สิดูดใบทุเรียนตอนสำคัญที่สุดคือช่วงใบยางโลนครับ เราต้องป้องกันไว้ครับ ก็คือสีดให้ถึงเวลาเราก็เบิ่งใบมันครับ นี่ คือพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งนี่ตอนเป็นรูปดาบเขาเอิ้นว่ารูปหางปลาทูนี่ครับ ก็ตอนพ่นครับพ่นป้องกันครับ เราจะใส่ใบมันบานออกมาก่อนพ่นป้องกันใบ ตั้งแต่มี10ต้น มันออกมารุ่นนี่5ต้นเท่ากับพ่นแค่5ต้นก็ได้ครับบ่ต้องไปพ่นเบิด พ่นหน่อยครับ พ่นกันบานมันออกมาใบ เขียวแบบนั้นก็พ่นอีกรอบนึงครับ ก็ถือว่าอยู่ครับ บานนี้ มันสิออกมาอีกรอบนึงมันอีก45มื้อนะครับจังสิเป็นใบแก่ครับ นี่แหละครับทุเรียนการเรียกกิ่งพันธุ์ทุเรียนก็ให้พี่น้องเรียก หลายๆเทคนิคครับนี่ก็ให้เรียกกิ่งเสียบสูงครับนี่เสียบสูงครับเสียบขึ้นมานี่ประมาณฟุตกว่าครับ แนะนำอยากให้พี่น้องเสียบสูงใส่เสียบสูงกิ่งพันธุ์สมบูรณ์ กิ่งกระโดง กิ่งกระโดงก็ได้กิ่งกระดะกิ่งขางก็ได้ครับแต่ว่าขอให้กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ครับพี่น้อง เทคนิคการเรียกกิ่งพันธุ์ ขอให้เน้นไว้เสียบสูงนี่พี่น้องตัวนี้ก็เสียบสูงกันครับพี่น้อง เป็นดินลูกรังครับ นี่ทุเรียนอยู่นี่ประมาณ7 เดือนกำลังสแลมออก มุ่งไปเลยครับสแลมพื้นหนึ่งบ่กี่ตังค์นะครับ อัตราตายนี่ ถ้าเฮามุงแสลมบ่ครับ มุงแสลมดูแลยอดได้ดูอิหยังได้ ว่า100หนึ่งอาจจะบ่ตายถึง3ต้น ถ้ามุงแสลมได้ครับ ถ้ามุงได้ครับ เพราะว่ามุงได้นี่ซอยได้หลายครับใบมันเขียวเข้มเลยครับ มุงแสลม มุงแสลมได้ เพราะว่า งั้นก็แต่ละพื้นที่เนาะครับบ่คือกันอากาศแถวบ้านเฮามันร้อน คืออุบลนี่ร้อนแรงครับอุบลน้ำยืนนี่ แดดจนไหม้นะครับ ลางเที่ย คลิปมันก็มีหลายๆคลิปครับคลิปการที่ แนะนำการมุงแสลมมันก็หลายๆคลิปครับคลิป ลางคลิปก็สิมุงทั้งข้างครับ มุงทั้งข้างก็สิพี่น้องก็สิเคยเห็นดอกมุงทั้งข้างมุงทั้งตะวันออกกับตะวันตกครับ ทุเรียน ช่วงนั้นทุเรียนช่วงนั้นต้องการแดดครับ คือทุเรียนบ่ต้องการแดดก็คือ ช่วง5 โมงไปหาบ่ายโมงครับแดดจัดครับ ร้อน คือ 3-4 โมงแลงนี่ทุเรียนต้องการแดดครับทุเรียนต้องการแดดมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 5-6 ชั่วโมงครับ เพื่อ มาปรุงอาหารครับ ปรุงอาหาร ว่าฉีดฮอร์โมนเข้าไปจั่งซี้ ฉีดฮอร์โมนทางใบเข้าไปนี่ถูกแดดบาดมันก็สิปรุงอาหารปรุงอาหารก็สิมาเลี้ยงลำต้นครับ ถึงสิใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป อินทรีย์ลงทางดินไป อินทรีย์ก็ต้อง ไปหาใบใบก็ถูกแดดปรุงอาหาร จั่งสิมาช่วยลำต้นได้ครับการปรุงอาหารของทุเรียนนี่ อยู่ที่ใบครับ ถ้าใบใหญ่สมบูรณ์นี่ จั่งใดทุเรียนก็โตครับ ถ้าใบหยิกๆงอๆน่ะปรุงอาหารบ่ได้ ก็โตยากครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนก็ ว่ายากก็คือยากว่าง่ายก็คือง่ายครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจการดูแลครับ ทางใบนี่นะครับสำคัญเลยดูแลยอดให้ได้ครับทุเรียนกับระบบน้ำให้ได้ครับ คืออยู่นี่นี่ เป็นดินลูกรังเนาะครับ ต้องรดคู่มื้อครับ บ่รดบ่ได้ครับ มันแห้งแห้งครับความชุ่มบ่ได้ รดคู่มื้อครับตัวนี้ยังใช้เป็นสายยาง คือสายยางก็จะไปฉีดใส่เหง้ามันเด้ครับ ฉีดแบบบีบให้มันกระจาย เพื่อว่าถ้าไป บีบใส่เหง้าหรือเอาสายยางไปวางใส่เหง้าเลยข้อเสียก็ ฮากสิเลิกเลยครับ ฮาก บางคนก็เอาสายยางไปวางก็เปิดน้ำใส่พุ่งใส่บัตรต้นนั้นก็เคยเห็นอยู่ครับ นั่นระบบฮากสิไปก่อนครับ ฮากลอย ฮากฟูขึ้นครับนั่นคือเวลาฉีดก็ให้บีบเอาครับพี่น้อง เทคนิคกะ ดูแลทุเรียนกะมันเป็นพืชที่ว่า อ่อนแอกว่าทุกพืชครับแล้วก็ปลูกยากกว่าทุกพืชครับ เราต้องเข้าใจก่อนครับ ปลูกยากกว่าทุกพืชถ้าทุเรียนนี่ บ่เรียนรู้นี่ สิปลูกนี่ อู้ยากเลยครับ เฮาสิปลูกถิ่มปลูกทุ่มแล้วก็บ่ คิดว่าสิปลูกไว้คือบักม่วงบักมี่บัก สีดาสิหดส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ตัวนี้มัน คือหดยามเช้าก็ต้องหดยามเช้ามันสิเป็นพืชที่ปลูกยากกว่าแนวอื่นทุกชนิด ที่เขาขายราคา แพง ผู้ ตามที่ผมมาเฮ็ดก็ถือว่ายากครับ มันเป็นพืชที่ว่า ปีหนึ่งเลยครับพี่น้อง12 เดือน ทุเรียน ดูแลถึง12 เดือนเลยครับ คือดูแล12 เดือนแม้กระทั่งต้นใหญ่แล้วก็ดอกย่างเบิ่งต้น พวก ยังสิมีหนอน พวกแมงมารี่เข้าต้นถ้าต้นใหญ่น้ำซึมน้ำย่อยครับ มันต้องเดินดูทุกมื้อครับ เว้นมื้อก็เดินดูได้ เทคนิคการปลูกทุเรียน นี่ปลูกพื้นที่บ่ต้องใช้พื้นที่หลายตัวนี้ก็ปลูกไว้หลังบ้านครับ อยู่นี่ปลูกไปได้8 ต้นแล้วครับอยู่ข้างบ้านข้างหน้าบ้านก็มีอยู่2-3 ต้นครับ อยู่หลังบ้านนี่5 ต้นครับ ก็ปลูกเบิ่งนั่นล่ะครับที่แรกก็ปลูกเบิ่งว่าดินลูกรังเพิ่นว่าปลูกบ่ได้ ครับไปเห็นมา เพิ่นก็เป็นหน่วยแหละครับเป็นหน่วยก็จนได้กินนะครับดินลูกรังอยู่แถวนี้แหละครับบ้านเกษตรภูทองนี่แหละครับ พิกัดอยู่นี่พิกัดตัวนี้ครับอยู่บ้านเกษตรภูทองครับ ตำบลบัวเปียอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับเป็นดินหิน ลูกรังดินลงหมู่ก็ว่าได้ครับพี่น้องก็สิเคยเห็นตัวหินลงหมู่ แบบเขาเฮ็ดถนนนะครับนี่ล่ะ เป็นหน้าดินของหินลูกรังเอามาปลูก ตัวนั้นต้นนี้ปีกว่าครับนี่ต้นนี้นี่ครับพี่น้องใบนี่คือการดูดน้ำเลี้ยงครับ เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งครับใบดูดน้ำเลี้ยงนี่ครับ นี่ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องบ่ต้องตกใจครับมันดูดน้ำเลี้ยง บ้านก็ต้องรอรอบใหม่นะครับ ต้องรักษารอบใหม่ให้ได้ครับมันก็สิจังสิเป็นใบ ใหญ่ออกมาครับนี่ต้นนี้อาการแบบดูดน้ำเลี้ยงครับ ดูดน้ำเลี้ยงก็สิว่างพวกเสียราพวกหยังเนี่ยครับเป็นจุดๆนะครับ นี่ก็อาการใบใหม่ครับ การใบใหม่ก็มันสิมีหลายปัจจัยครับ ใบใหม่น้ำระบบน้ำแน่ เสียราแน่ครับก็ใส่ไตรโคโรมาป้องกันครับฉีด10 มื้อ15 มื้อฉีดเทื่อนึงครับไตรโคโรมาฉีดลงดินครับ ฉีดใส่ใบน้ำนี่แหละครับ ตัวนี้คือนี่มันดูดน้ำเลี้ยงครับพวก ใบแบบนี้ รอบต่อไปก็รักษายอดให้ได้ครับ ตัวนี้เอาบ่ทันช่วงหนึ่ง รักษายอดบ่ได้ออกมามันสิมี ตัวหนึ่งดูดน้ำเลี้ยงในใบตัวหนึ่งดูดน้ำเลี้ยงใบบิดใบงอใบใหม่ครับ พวกสัตว์ใหญ่ๆโตๆบ่เป็นตาย้านคือสัตว์น้อยๆนะครับปลูกทุเรียนครับตัวเนี้ยบ่เห็นนี่ครับบินน้อยๆนี่แหละครับอันตรายครับ เนี่ยใบบินขาวๆนี่อุ้ยอันตราย ถ้าเป็นตัวยางกินใบนี่ยัง ดูแลง่ายครับหม่องใดกินใบนี่แนมเห็นโตก็ จับได้ครับ บานตัวบักดูน้ำเลี้ยงนี่ที่ครับ บางทีแนมด้วยตาเปล่าก็บ่เห็น ตัวนี้สำคัญสุดครับ น้ำเลี้ยง บ่แม่น สัตว์ใหญ่สัตว์โตแต่ว่า ต้องเบิ่งครับมันสิบินเนาะครับบินขาวๆครับ บินขาวๆหรอกครับระวังให้ดีครับอันตรายครับ การเทคนิคมื้อนี้ก็สิเอาเกี่ยว กับการเทคนิคปลูกทุเรียนดินลูกรัง มุงแสลมการดูแล ทางดิน ทางใบไม่พี่น้อง เบิ่งครับ การปลูกใหม่ๆกับมุงแสลมแบบต้นนั่นแหละครับพี่น้อง นะมุงแสลม มุงแสลมไว้บ่ผิดครับมุงไว้เลยครับนี่ ตัวนี้ก็สิมุงหมดแล้วครับ มุงไว้ประมาณ5-6 เดือนมั้งครับออกพรรษาเขาพรรษามุงไว้ครับมุง บ่ผิดครับ มุงแบบเพิ่นปลูกไว้ขายนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ขายกันยังบางต้นยืนท่วมหัวนะครับเพิ่นมุงไว้ เพิ่นปลูกไว้ขายเพิ่นก็มุง นะครับกะว่าให้มันฝนตกเรียงๆอากาศ ฝนตก เรียงๆอากาศชื้นๆบักก็จังสิเอาแสลมออกครับ เทคนิคของ การปลูกทุเรียนครับ ดินลูกรังก็ปลูกได้ครับดินหยังก็ปลูกได้ครับ ขอให้ดูแลน้ำสม่ำเสมอครับ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตเกี่ยวกับปลูกทุเรียนดินลูกรังและก็ปลูกหลังบ้านปลูก ไว้กินปลูกหน่อย ปลูกหน่อยก็ต้องดูแลคือปลูกหลายครับ ปลูกหน่อยปลูกหลายก็ต้องดูแลสม่ำเสมอครับดูแลยอด เทคนิคดูแลยอด สำคัญที่สุดครับคือ นี่แหละครับ ยอดซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปซ้ำนี่ละฝากครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวก็สิเอารูป ยาเกี่ยวกับฉีดป้องกัน เกี่ยวไฟไล่แรงจากกันอยู่มาให้ลงให้เบิ่งท้ายๆเลยพี่น้องเป็นรูปแล้วครับ แล้วแต่พี่น้องหาเสือเอาครับแต่ว่ากอแก้วสั่งได้ครับ สั่งได้ที่ช่องนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจหาเทคนิคดีๆมาให้พี่น้องลงให้พี่น้องเบิ่งฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ ช่องใหม่ๆครับ เทคนิคดูแลทุเรียนแต่ละคนก็บ่คือกันครับเราสามารถศึกษาได้ ผู้ลางคนก็เก่งบ่คนอย่างผมก็บ่ได้เก่งครับผมก็ศึกษาจากการปลูกนี่นะครับศึกษา เทคนิคการปลูกการดูแลนี่นะครับ ศึกษา จน ปีนี้ได้กินหน่วยแล้วครับ ทุเรียนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับ สามลูกครับ ได้กินนะครับ ปีหน้าก็น่าสิได้หลายต้นกว่าปีนี้อยู่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเยี่ยมศูนย์นะครับ ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ก็คือคุณเสถียรนะครับ เจ้าของโครงการ ต้นแบบ ปลูกทุเรียน โอ้โหโตอย่างกับ5 ปีนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้ก็เปิดศูนย์เป็นทางการนะครับ ป้ายศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดอยู่แถบนี้นะครับ ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลหรือใกล้เคียง วันนี้เรามี แขกมาเยี่ยมนะครับ หลายจังหวัดด้วยกันมาจากอุดรแล้วก็มาจากศรีสะเกษ นะครับ
ทักทายหน่อย
โอ้โหนะคนนี้ผ่านช็อตไม่ได้ <laughs> ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะ พูดคุยกันเรื่องราวของการปลูกทุเรียนครับ รอบนี้นะครับ พักก่อนสักนิดครับ เดี๋ยวพบกันอีกรอบครับ